มาดูพระนางพญาอีกองค์หนึ่ง ซึ่ง เป็น พระนางพญาที่มีความแตกต่างก็จะมีกริ่ง อยู่ภายใน ก็คืออุดกิ่งนั่นเอง สำหรับนางพญาองค์นี้เป็นนางพญาที่อุดกิ่งเป็น นางพญาพิมพ์พิเศษที่ทำขึ้นมา เราจะสังเกตได้ว่า พระนางพญา เข่าโค้งก็จะมีอยู่ สาม สี่ ห้า บล็อกด้วยกันอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า บล็อกเท่าที่ เท่าที่พบเห็นนะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณนั้น สำหรับเข่าโค้งเป็นพระที่ได้รับความนิยม จาก บรรดาผู้ที่สะสมกัน องค์นี้เป็นลักษณะที่พิเศษที่แตกต่างนะมี ลักษณะก็คือที่แตกต่างก็คือเป็นพระที่อุดกิ่ง นะโดยปกติแล้วนี่พระเนื้อดิน นะก็จะไม่ค่อย ได้อุดกิ่ง เราก็จะมองที่ข้างๆนะทุกทุกองค์ ข้างๆก็จะเป็นลักษณะของ อ่าเป็น ลักษณะของการตัดเป็นชั้นๆชั้นๆนะครับก็เป็นลักษณะแบบนั้น อ่าซึ่งนางพญาก็จะมีความเหมือนกันก็คือข้าง ก็จะถูกตัดเป็น คล้ายๆกับฟัน อ่าเป็นชั้นๆชั้นๆลงมานะครับ ตรงนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันว่า สมเด็จ นางพญาเป็นพระที่ คน โดยเฉพาะ ผู้หญิงก็คือต้องการอยากจะ ได้ไปครอบครองและอยากจะได้ไปห้อย บูชากันเนื่องจากว่า มี ลักษณะที่ทำให้มีเสริมอำนาจบารมี เป็นเหมือนกับนางพญาไปที่ไหนคนก็คือ มีคนรักคนชอบ มีคน ให้ความนับถือ ไปที่ไหนก็ จะเป็นลักษณะที่ ได้รับความเมตตา ได้รับความนับถือจากผู้อื่น เขาจึงเรียกว่าเป็นสมเด็จนางพญา ฉะนั้นส่วนที่ เราจะต้องศึกษากันก็คือ ลักษณะของสมเด็จนางพญา นะมีพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ คล้ายๆกับสวมหมวกชฎานะครับเป็นพิมพ์ที่คล้ายๆกับ หัวก็จะสวมหมวกชฎากัน แต่ส่วนลงมาก็เป็นลักษณะที่คล้ายคลึงกันแต่ในลักษณะของวงแขนก็ดีจะมีความอ่อนช้อยลักษณะของขาก็จะเป็นลักษณะของขัดสมาธิ ที่มี อ่า คือมีขา มี มีเท้าทั้งสองด้านนี่แบะขึ้นมา นะ เป็นลักษณะที่ ที่เป็นเท้าที่มองได้ เห็นเท้าสำหรับพิมพ์นี้นะครับ แต่ถ้าพิมพ์โดยทั่วๆไปก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวเข่าเลย ก็คือจะเป็นลักษณะคล้ายกับหัวเข่าจะมองไม่เห็นเท้า แต่สำหรับองค์นี้เป็นลักษณะพิเศษกัน ก็เป็นพระกิ่งที่อุดกิ่ง แล้วก็ อาจจะมีน้อยนะครับ เท่าที่พบเห็น โดยส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยได้พบเห็นกันสำหรับพระที่มี พระนางพญาที่อุดกิ่ง ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆให้ ให้ชมกัน เป็นพระแท้ เป็นพระแท้ที่มีพุทธคุณ เหมือนกันกับ สมเด็จนางพญาพิมพ์มาตรฐานทั่วไปหรือที่ไม่มีกิ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน ในส่วนของ โดยส่วนใหญ่ก็คือ พระนางพญาเหมาะสำหรับผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิง ก็เป็นส่วนที่เหมาะ แต่ถ้าใครที่ โดยส่วนใหญ่ผู้ชายที่มีภรรยาอยู่แล้วจึงไม่นิยม ที่จะให้ ภรรยาของตัวเองนี่คล้องสมเด็จนางพญา เพราะจะมีอำนาจที่เหนือกว่า สามี ฉะนั้น จริงๆแล้วก็คือ การคล้องสมเด็จนางพญานี่ไม่ได้เฉพาะที่ ผู้หญิงอย่างเดียว ผู้ชายก็สามารถคล้องได้ก็เนื่องจาก สมเด็จนางพญาเป็นพระที่ถอดพิมพ์ มาจาก พระพุทธชินราชนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงนำมาฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ